ครับในวันนี้เราจะมาสอน การสมัครเซิร์ฟ TNT run นะครับ นี่ครับ IP เซิร์ฟ ก็กดเข้าไปเลย ที่ รอ
มันยาว มีแต่ของจ้างไม่เอา
อึบ เข้ามานะครับ นี่ครับ แบบนึงนะ เอาจริงนะมันจะ ให้พิมพ์ R G N S E E L นะ 2 4 5อย่างนี้นะครับปึ๊บ นี่กูแหลกเหงเลย แป๊บนึงนะแหลก แหลกนะครับแหลก จึ๊บ นี่ได้แล้วตอนแรกมันจะให้พิมพ์ทับ reg นะครับ ทับ reg ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องไปเขียนตามมันก็ได้นะครับแล้วก็เว้น 1 2 3 4 5ปึ๊บ มันก็จะเขียนว่า อ่อนล็อกอินใช่ไหมครับ เขียนตามตัวนี้2 3 4 5จึ๊บ เอาผิด มันล็อกอินแล้วผมพูดผิด เนี่ยล็อกอินแล้วนะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับงั้นอันนี้ เอามาเป็น part 2เลยกัน เอามาเป็น part 2เลยกันนะ เพราะมันอาจจะจบเร็วเกินไปงั้นเอามาเป็น part 2เลย <coughs> โอ้คนเข้ามาเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเมื่อกี้แค่ โอ้แปดแล้วโอ้เร็วอะ ยังเร็วอะ ติดต่อกันเลยโอ้โห คนที่10จะมาไหมคนที่10หรือจะเริ่มแค่9คนคนที่10จะมีไหม วิ่งครับวิ่งตัดหน้าฝรั่งคนที่10มาแล้วครับ ลิกอะไรลิก350หรือเปล่าโอ้12ตั้งแต่60มิลจะกลายเป็น10 second วิ่งวิ่งวิ่งฉันต้องการ วิ่งอู้ครั้งนี้คนมาเยอะไม่เอาละ ขอเปลี่ยนเส้นทางแห่งการความหมาย และความหวัง อ้าวเพื่อนบอกกูตลก เข้าใจ วิ่ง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  โอ้โหกระตก วิ่ง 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 ต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ ตอนนี้อยู่ชั้นหนึ่งนะ ก็อาจจะเป็นที่หนึ่งได้เหมือนกันนะครับ ผมบอกแล้วผมเซียนเนี่ยเยอะโอ้ย เป็นไง เฮ้ยตัวแล้ว เพื่อนอย่าไลน์มาตอนนี้ได้ไหม ไอ้เพื่อนบ้าเอ้ย อย่างนั้นวันนี้ก็ขอ จบเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะ สวัสดีครับ